อ่าสวัสดีครับ สวัสดีเช้านี้ครับ วันนี้ก็ มา แหย่ไข่มดแดงนะครับ นี่อยู่บนต้นมะม่วงนะครับ สูงนะครับ อันนี้ขนาดใช้บันไดแล้วนี่ยังไม่ถึงนะครับ กับใช้ไม้ไผ่ เพราะว่ามันอยู่สูงนู้นนะครับ รังใหญ่มากนะครับ นู่นครับ กล้องอาจจะซูมไม่ค่อยเห็นอะไรนะครับ เนี่ยเนี่ยมันมันมันอยู่จุดนี้ครับนี่จุดดำๆนี่ครับ รังใหญ่ครับ ตอนนี้ก็เลยหาวิธีว่าจะ ทำยังไงที่จะ แย่ได้ เพราะไม้ก็สอยไม่ถึง ตอนนี้
มีมดแดงอยู่ มดแดงเขาในในต้นมันก็มี แตกมาแล้ว ไม่ใช่แล้วข้างบน เฮ้ยมันมีเยอะ แตกแตกมาแล้วรังมันเล็กๆอะ
ว่าต้นตรง
เก็บไว้
เดี๋ยววันหลัง เอา
ไม่ใช่หามันเอาไว้ได้
ยังไง เดี๋ยวจะหาวิธีเอานะครับ ตอนนี้ค่อนข้างที่จะเอายากเพราะว่ามันอยู่สูง รังก็แตกแล้ว นะครับ โอเคครับ